Lucky in Love Lucky in Game ที่ลุกกือ สวัสดีค่ะ พบกับลุกกืออีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ สิบ วิธีจีบผู้ชายมีเจ้าของแล้วแบบเนียนๆ จากอัตราส่วนของผู้หญิงที่มีมากกว่าผู้ชายอยู่มากนั้น จึงกลายมาเป็นสาเหตุที่ทำให้สาวๆทั้งหลาย อาจจะต้องแย่งชิงเพื่อให้ได้เขามาครอง ก็เรื่องของหัวใจมันเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใครออกใคร และก็ไม่สามารถบังคับกันได้ ใครจะไปรู้ วันหนึ่งคุณอาจจะไปตกหลุมรักคนคนหนึ่งเข้า แล้วมารู้ทีหลังว่าเขามีแฟนอยู่แล้วก็เป็นได้ แต่จะให้มาถอนตัวถอนใจในตอนนี้ก็คงจะไม่ง่ายแล้ว ฉะนั้นวันนี้เรามาดูวิธีจีบผู้ชายที่มีเจ้าของแล้วกันค่ะ หนึ่ง รวบรวมข้อมูล คิดจะทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง โดยสิ่งแรกคือต้องรู้ข้อมูลของเขาคนนั้นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ โดยอาจแอบสืบข้อมูลอยู่ห่างๆ จากเพื่อนของเขา เฟซบุ๊ก ของเขา อินสตาแกรม ของเขา เพื่อให้ดูว่าเขามีประวัติเสียหายหรือไม่ และที่สำคัญคือ หน้าตาของแฟนเขาที่คบอยู่ในปัจจุบัน ถ้าดูแล้วมั่นใจว่าเรามีดีกว่าแบบกินขาด ก็ลุยไปเลย สอง โผล่ไปให้เห็นบ่อยๆ โดยต้องกะเวลาให้เหมาะสม เพื่อไปให้เขาเห็นหน้า แต่มีข้อแม้ว่าห้ามให้เขารู้เป็นอันขาดว่าเราสนใจอยู่ มิฉะนั้นเขาอาจจะหนีไปได้ ต้องใช้วิธีการจีบแบบลับๆ โดยพึงรำลึกไว้เสมอว่า ต้องคอยหาโอกาสบังเอิญบังเอิญ ที่ทำให้ได้มีบทสนทนาสั้นๆ ยิ้มอย่างเป็นมิตร ส่งสายตาเบาๆพอให้กรุบกริบ สาม แสดงตัวเองให้เขาเห็น อย่างการแอด เฟซบุ๊ก แอดไลน์ สร้างโปรไฟล์ว่าคุณเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ให้เขาได้เห็น เมื่อมี first impression ที่ดี แน่นอนเขาก็จะเห็นคุณในสายตาบ้างแล้ว มากไปกว่านั้น คุณอาจจะโพสต์อะไรเป็นนัยๆ เช่น วันนี้คุณมีโมเมนต์อะไรกับเขา ก็อาจจะโพสต์เพลงเป็นนัยๆให้เขาทายเล่น หรือหากเจอกันก็ให้ยิ้มให้กัน หรือมีบทสนทนากับเขาบ้าง โดยจะต้องระวังห้ามให้ไก่ตื่นเด็ดขาด สี่ หาเวลาอยู่ร่วมกัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นข้อที่ยากที่สุด แต่ทั้งนี้มันต้องเกิดขึ้นให้ได้ โดยคุณอาจจะชวนเขาแบบทีเล่นทีจริง ว่าอยากกินข้าว อยากดูคอนเสิร์ต หรืออยากทำกิจกรรมที่เขาคนนั้นชื่นชอบ เช่น รู้ว่าเขาชอบตีแบด ก็ให้ลองพูดเกริ่นว่าอยากไปลองตีแบดบ้าง ซึ่งถ้าคุณมีหวัง เขาจะต้องชวนคุณไปด้วยอย่างแน่นอน หรือถ้าในกรณีว่าคุณทำงานที่เดียวกัน ก็อาจจะหาโอกาสไปกินข้าวด้วยกัน ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันบ้าง ส่วนที่เหลือก็อยู่ที่มารยาของคุณแล้วล่ะ ว่าจะทำให้เขาติดได้หรือเปล่า ห้า แววตา ความรักเป็นสิ่งที่สามารถแสดงออกกันผ่านทางแววตาได้จริงๆ โดยตอนคุยกับหนุ่มที่คุณหมายปอง ก็ให้ใช้แววตาให้เป็นประโยชน์ จะส่งแววตาแบบหวานเยิ้มหรือมีเลสไนก็แล้วแต่ แต่ต้องให้มันแตกต่างจากเวลาที่คุณมองคนอื่น ให้เขารู้ไปเลยว่าชอบเธอนะ สนใจฉันหน่อย หก อยู่กับเขาตอนที่มีปัญหาในทุกเรื่อง ตอนเขามีปัญหาในเรื่องอื่นๆ เขาอาจจะเลือกปรึกษาแฟนเขา แต่ถ้าวันหนึ่งเขาดันมีปัญหาดราม่ากับแฟนขึ้นมา เขาคงจะปรึกษากับแฟนเขาไม่ได้แน่ๆ ฉะนั้นคุณจะได้รับหน้าที่นี้ไป ให้รีบทำคะแนนให้เต็มที่ โดยคุณจะต้องคอยอยู่เคียงข้าง เข้าใจ ปลอบโยน แต่ไม่ต้องออกตัวแรงว่าจะไม่แย่ง ให้ใช้กลยุทธ์แบบค่อยๆคลืบคลานเบาๆ คอยเป็นห่วงเป็นใย มีคำพูดดีๆที่ทำให้เขาอุ่นใจ อย่างน้อยเขาก็ยังมีคุณที่คอยรับฟัง และที่สำคัญอย่าลืมใช้ความร่าเริงหรือหยอดมุกน่ารักน่ารักพอให้เขายิ้มได้ด้วยล่ะ เจ็ด หาโอกาสไปเที่ยวกลางคืนด้วยกันให้ได้ วิธีนี้อาจเหมาะกับสาวที่เผ็ดเปรี้ยวซะหน่อย แต่สำหรับสาวที่เรียบร้อย ลองสักนิดก็คงจะไม่ผิด ยิ่งถ้าที่ทำงานของคุณและเขา มีปาร์ตี้นอกสถานที่หรือเที่ยวต่างจังหวัด ลองหาโมเมนต์ดีๆ พูดจาน่ารักน่ารัก หรือบอกอ้อมๆว่า คุณสนใจเขาอยู่ มีความรู้สึกดีๆให้กับเขา แน่นอนว่าผู้ชายคนนี้ต้องมีเคลิ้มบ้างไม่มากก็น้อย ยิ่งในผับบาร์แล้วก็ คุณต้องหาโอกาสเข้าประชิดตัวเขา พร้อมกับใช้สายตายั่วยวน หรือแอบมองเขาบ่อยๆ ชนแก้วบ่อยๆ รับรองว่าไปไหนไม่รอดแน่ๆ แปด ทดลองใจ มาถึงขั้นนี้แล้วก็ต้องมีบททดสอบระหว่างคุณทั้งสองกันบ้าง ว่าเขามีความสนใจคุณมากน้อยแค่ไหน อันนี้ต้องใช้ความใจกล้าในการที่จะกล้าได้กล้าเสีย โดยคุณต้องหายหน้าไปจากเขาสักอาทิตย์หนึ่ง หรือเรื่องอะไรที่คุณทำอยู่เป็นประจำ แล้วจู่ๆก็ไม่ทำ เช่น คุณชอบทัก เฟซบุ๊ก ไปหาเขาตอนสามทุ่มของทุกวัน ลองไม่ทักไปสักสองสามวัน ที่สำคัญอย่าไปพูดถึงมัน โดยวิธีนี้คุณจะรู้ได้เลยว่าเขาจะหนีไปเลย หรือว่ามีใจให้กับคุณ เก้า สร้างความมั่นใจให้กันและกัน คุณควรบอกเขาออกไปตรงๆว่า คุณชอบเขา รักเขา และต้องการเขาจริงๆ ซึ่งถ้าเขารักคุณจริง ก็ให้เขาไปจบกับคนเก่าก่อน แต่ถ้าหากเขาไม่ยอมจบกับคนเก่า อันนี้ก็อยู่ที่คุณแล้วล่ะ ว่าจะวางตัวอย่างไร จะคบซ้อนอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ หรือจะจบความสัมพันธ์นี้ไป สิบ เฝ้าระวังสิ่งที่จะตามมา ความรักนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่คุณอาจจะโดนแฟนเก่าของเขาเพ่งเล็งก็ได้ ก็อยู่ดีๆ แฟนหนุ่มสุดรักก็ถูกฉกไปต่อหน้าต่อตา เพราะฉะนั้นให้เฝ้าระวังเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ เช่น การตามราวีของแฟนเก่าเขา แต่ถ้าหากว่าเขาสามารถทำให้คุณมั่นใจได้ ก็อย่าไปกลัวค่ะ เพราะตอนนี้ยังไงผู้ชายก็เลือกคุณแล้ว และนี่ก็คือวิธีจีบผู้ชายที่มีเจ้าของแล้วแบบเนียนๆที่เรานำมาฝากสาวๆกันค่ะ เพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับบทความนี้ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดมินได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ